การช่วยเหลือคนอื่นมันก็เป็นเรื่องดีนะครับแต่ว่าถ้าเราช่วยบ่อยๆช่วยแต่คนเดิมๆแล้ววันหนึ่งเราไม่ช่วยเหลือเขาจะมองว่าเราเป็นคนไม่ดีซึ่งคนแบบนี้มันมีค่อนข้างจะเยอะเราเองก็ควรระวังตัวด้วยนะครับ คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่มีภาพลามกหรืออนาจารแต่อย่างใดนะครับ เปิดเรื่องมานะครับก็จะเป็นนางเอกกับพ่อสามีแล้วก็คุณสามีกำลังนั่งกินข้าวเช้าด้วยกันแต่ว่าระหว่างนั้นทางด้านตะลุงของเราก็ได้ถามว่าตอนไหนฉันจะได้อุ้มหลานสักทีนางเอกของเราได้ยินแบบนั้นก็แอบหน้าเสียอยู่นิดนึงนะครับส่วนทางด้านคุณลูกชายก็ได้บอกว่าพวกเรากำลังพยายามอยู่คุณพ่อก็ใจเย็นหน่อยสิครับหลังจากกินข้าวเสร็จสับเรียบร้อยทางคุณลูกชายก็เตรียมตัวออกไปทำงานนางเอกของเราก็ออกมายืนส่งแล้วก็ได้บอกกับคุณสามีนะครับว่าวันนี้คุณรีบกลับมานะเพราะว่ามันเป็นวันครบรอบที่คุณหมอบอกไว้โอเคครับเดี๋ยวเย็นนี้ผมจะรีบกลับนะแต่ว่าระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังคุยเรื่องตารางเวลาที่คุณหมอแจ้งมาทางด้านตาลุงของเราก็เดินมาจ้าเอแล้วก็ยืนแอบฟังด้วยนะครับหลังจากส่งคุณสามีเสร็จนางเอกของเราก็จะเดินเข้าบ้านแต่ว่าก็มาจ้าเอกับตาลุงนางเอกของเราก็ตกใจอยู่นิดนึงนะครับเธอเองก็เลยได้ถามว่ามาทำอะไรคะตาลุงของเราก็ปฏิเสธนะครับว่าไม่มีอะไรส่วนนางเอกของเราก็ขอตัวไปทำงานบ้านนะครับตัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นตอนเย็นสามีนางเอกของเราก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยทั้งสองคนก็ได้เปิดอันติแต่ว่าก็เหมือนจะไม่ไหวคุณสามีก็เลยตีตัวนอนหลับฝันดีส่วนนางเอกของเราก็แอบเซ็งอยู่นิดนึงแต่เธอเองก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับเพราะว่ามันเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วนางเอกของเราก็เลยเดินออกมาข้างนอกหาน้ำเย็นๆกินแก้เซ็งแต่ว่าระหว่างที่กินน้ำอยู่นางเอกของเราก็ถอนหายใจไปฟอดใหญ่เพราะว่าเธอเองรู้สึกเซ็งกับปัญหาเรื่องนี้มานานมากแล้วแล้วสักพักหนึ่งก็เป็นตาลุงของเราเดินเข้ามาแล้วก็ได้ถามว่าลูกชายของฉันล่ะนางเอกของเราก็ได้บอกนะครับว่าเขานอนหลับอยู่ค่ะไม่ทราบว่ามีอะไรหรือเปล่าทั้งด้านตาลุงของเราก็ไม่ได้ตอบนะครับกระชากแขนนางเอกของเรามาที่โซฟาแล้วก็ได้เปิดอันติใส่ซึ่งนางเอกของเราก็ยังไม่ทันตั้งตัวนะครับนานเลยครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับเช้าวันต่อมานางเอกของเราก็ออกมาส่งคุณสามีเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าวันนี้สีหน้านางเอกของเราก็ไม่ค่อยดีทางด้านคุณสามีก็เลยได้ถามว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับบอกผมได้นะครับหน้าตาคุณไม่สดใสเลยนางเอกของเราก็ได้ปฏิเสธไปนะครับว่าไม่มีอะไรหรอกคุณรีบไปทำงานเถอะเดี๋ยวมันจะสายทางด้านคุณสามีได้ยินแบบนั้นก็เลยขอตัวออกไปทำงานหลังจากคุณสามีเดินออกไปนางเอกของเราก็ยืนใจลอยถึงเรื่องเมื่อคืนอยู่นะครับแล้วสักพักหนึ่งก็เป็นทางด้านตะลุงของเราเดินเข้ามานางเอกของเราก็ตกกระจายเลยนะครับเธอเองก็เลยบอกว่าอย่าเข้ามานะครับแต่ว่าตาลุงของเราก็เหมือนจะไม่สนใจนะครับแล้วก็ได้บอกนางเอกของเราถึงเรื่องเมื่อคืนนะครับแล้วตาลุงของเราก็ได้บอกว่าวันนี้ฉันจะทำให้มันดีมากกว่าเดิมซึ่งระหว่างที่นางเอกของเราได้ยินเธอเองก็แอบคิดไปด้วยแล้วก็รู้สึกดีแต่ก็ยังมีปฏิเสธอยู่นิดนึงแต่ว่ามันก็ไม่เกินกำลังตะลุงนานเลยครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับตัดมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นตอนเย็นตะลุงของเราก็อารมณ์ดีเป็นพิเศษก็เลยชวนลูกชายชนแก้วส่วนทางด้านนางเอกของเราก็ทำหน้าที่เสิร์ฟกับแก้มนะครับแล้วก็ได้มีแอบมองตะลุงของเราด้วยอยู่นิดนึงตัดมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นตอนดึกนางเอกกับคุณสามีก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนจะไม่ไหวนางเอกของเราก็รู้สึกเซ็งแต่ว่าวันนี้เธอเองก็แอบคิดถึงคำพูดตะลุง ว่าสามารถไปเคาะห้องฉันได้ตลอดเวลานะนางเอกของเราก็เลยได้บอกกับคุณสามีว่าคุณนอนก่อนเลยนะเดี๋ยวฉันขอตัวไปหาอะไรกินก่อนจากนั้นนางเอกของเราก็รีบมาที่ห้องตะลุงนานเลยครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับหลังจากกินเวลาเสร็จสับเรียบร้อยนางเอกของเราก็ไม่อยากจะกลับแต่ว่าตาลุงของเราก็ได้บอกว่าไว้วันหลังก็ได้นางเอกของเราก็เลยยอมกลับไปนอนหลับฝันดีนะครับตัดมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นวันหยุดสามีนางเอกของเรานะครับมันเองก็เดินมาจ้าเอนางเอกตาลุงของเราที่กำลังยืนคุยกันอยู่ก็เลยได้ถามว่าทั้งสองคนทำอะไรกันอยู่ตาลุงของเราก็เลยรีบบอกเลยนะครับว่าพอดีฉันหาเสื้อไม่เจอก็เลยเดินมาถามนะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าทางด้านคุณลูกชายก็ได้บอกนะครับว่าไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวออกไปข้างนอกหน่อยนะจากนั้นมันเองก็เลยรีบเดินออกไปตาลุงของเราก็เลยได้เปิดอันตินั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับเช้าวันต่อมานางเอกของเราก็ไปส่งคุณสามีเหมือนเดิมนะครับแล้วหลังจากที่ส่งคุณสามีเสร็จนางเอกของเราก็เดินตรงมาหาตาลุงแล้วก็ได้บอกว่าวันนี้ยังไม่ถึงวันครบรอบแต่ว่าช่วยหนูหน่อยได้ไหมทางด้านตาลุงของเราก็เลยตอบตกลงจากนั้นก็เลยจูงแขนนางเอกของเรามาที่ห้องนอนนางเอกของเรานะครับซึ่งนางเอกของเราก็แอบตกใจนะครับแต่ว่าก็ไม่กล้าปฏิเสธนะครับเพราะว่าเธอเองเป็นคนขอร้องนั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับหกเดือนต่อมานางเอกของเราก็ใช้ชีวิตปกติแล้วเธอเองก็ยังไม่มีน้องเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าทุกครั้งที่ว่างนางเอกของเราก็จะไปหาตาลุงแล้วหลังจากนั้นหนังก็ได้ตัดจบลงนะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ